รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัย ใจเฝ้าทวี
ถ้าไม่มีอะไรให้ข้าพุทธเจ้าทำแล้ว ข้าพุทธเจ้าขอตัวกลับก่อนนะพระเจ้าค่ะ นี่ก็เย็นมากแล้ว
เดี๋ยวสิ น้องจะรีบกลับไปไหนล่ะน้องทิพย์เกสร
หม่อมฉันชื่อพราหมณ์เกสรพระเจ้าค่ะ
ขอโทษนะ เราเห็นหน้าเจ้าเราก็นึกว่าอยู่กับน้องทิพย์เกสรซะได้ เจ้าแน่ใจใช่ไหม ว่าเจ้าไม่เคยเห็นน้องทิพย์เกสรมาก่อน หรือว่า เจ้าเป็นพี่น้องกับน้องทิพย์เกสร
หม่อมฉันเป็นเด็กกำพร้าไม่มีพี่ไม่มีน้องพระเจ้าค่ะ
นั่นไง ยิ่งเหมือนน้องทิพย์เกสรเข้าไปกันใหญ่ หรือจริงๆเจ้าคือน้องทิพย์เกสร
มันเป็นไปไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ ต่อให้พระองค์จะอยากให้หม่อมฉันเป็นน้องทิพย์เกสรมากแค่ไหนก็ตาม แต่ความจริงก็ไม่มีวันเปลี่ยน หม่อมฉันเป็นผู้ชาย
แล้วสรุปเจ้าจะรีบไปไหนล่ะ ที่จริงเจ้านอนที่นี่ก่อนก็ได้นะ แล้วให้คนจัดห้องให้
หม่อมฉันมีกระท่อมอาศัยอยู่ในชุมชนแล้วพระเจ้าค่ะ รวมถึงคนรักใหม่ของหม่อมฉัน
คนรักใหม่ เจ้ามีคนรักแล้วงั้นเหรอ
พระเจ้าค่ะ และแน่นอนว่าคนรักใหม่ของหม่อมฉัน เป็นผู้หญิง
เจ้าพี่เพคะ
ยี่สุน
น้องรอในตำหนักตั้งนานอ่ะ ไม่เห็นส่งมาหาน้องเลยเพคะ
พี่ขอโทษ พี่ลืมไปน่ะ
ไม่เป็นไรเพคะ เพราะว่าน้องขอรับคำขอโทษเป็น
ยี่สุน เจ้าอย่าพูดโจ่งแจ้งแบบนี้สิ
โจ่งแจ้งที่ไหนกันเพคะ ก็ได้ยินแค่สองคน
หม่อมฉันกราบทูลลานะพระเจ้าค่ะ
พราหมณ์เกสร เจ้าจะกลับมาใช่ไหม พราหมณ์เกสร
เจ้าพี่เพคะ ทรงสนน้องบ้างสิเพคะ น้องอุตส่าห์มาหา
แย่แล้วพี่จุนต้องเอาไปบอกพี่ลักษณวงศ์แน่ๆเลยว่าเห็นเรายืนร้องไห้อยู่ แบบนี้ก็ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่ เรานี่โง่จริงๆเลย
ใช่แม่ เดี๋ยวเจ้าน่ะ เราเห็นเจ้าร้องไห้
คือ เราไม่ใช่น้อง
เอานี่ไป เป็นลูกผู้ชายอย่าร้องไห้สิ ยิ่งอยู่ในเขตวังด้วย เศร้าอะไรก็ฮึบเข้าไว้ สู้ๆเพื่อน ไปแม่ทางนี้ทหารบอกมา
พ่อพามกลับมาแล้วแม่
พ่อพาม ข้างในนั้นเป็นยังไงบ้างล่ะ
แล้วนี่เขาให้ทำหน้าที่อะไรวะ
ราชเลขานุการส่วนพระองค์นะจ๊ะ
อุ้ย
ยศใหญ่เลยสิแม่
อุ้ยได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระโอรสก็ยศใหญ่สิวะ หวานแล้วเรา <laughs> เอ้ยพ่อพามจ๋าพ่อพามพ่อพามอยากจะพักอยู่ที่นี่นานแค่ไหนก็แล้วแต่พ่อพามเลยหรืออยากจะอยู่ตลอดไปเลยก็ได้แต่อย่าลืมนางเมาลูกเขานะ นะพ่อเนอะ
อุ๊ย แม่ อะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
จ้ะ
จะแล้ว
คือฉันเหนื่อยๆนะจ๊ะ
อะฮะ
ขอฉันขึ้นไปพักสักหน่อยเถอะนะจ๊ะ
จ้าได้จ้า อุ้ยค่อยๆเดินค่อยๆเดินอุ้ยเบาๆเบาๆ
ดูท่าจะเหนื่อยจริงๆด้วยอ่ะเดี๋ยวเมาไปบริการนวดนวดให้หน่อยดีกว่า
นี่ อยู่นิ่งๆเองดูก็รู้ว่าเขาอยากพักอยู่เงียบๆฮะจะไปโกนเขาทำไม
แม่
เองกับข้าน่ะเราไปตลาดหาอะไรอร่อยอร่อยมาทำให้เขากินเขาจะได้หายเหนื่อยดีไหม
แม่ความคิดดีมากไป
ไปเลย ไปเร็ว
ยายแมน เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ข้ารู้แล้ว ว่าลูกเองมันได้ใคร ฮะ
<laughs> นี่ใช่ไหม ที่พี่ลักษณวงศ์อยากเห็น เห็นแล้วจะยังไง เห็นแล้วพี่จะเปลี่ยนอะไรได้ ในเมื่อพี่เป็นของคนอื่นไปแล้ว
พี่รักเจ้า พี่รักแบบคนรัก พี่รักแบบบุรุษรักสตรีนะ ขอแค่น้องสบายใจ เพราะไม่ว่ายังไงสิ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยน น้องทิพย์เกสรก็คือของพี่ พี่ก็เป็นของน้องทิพย์เกสรเช่นกันนะ
ระหว่างเรา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พี่ลักษณวงศ์ ไหนว่าพี่เป็นของน้อง ไหนว่าพี่รักน้อง แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ พี่หมดรักน้องไปแล้วเหรอ ลืมน้องไปแล้วเหรอจ๊ะ ถ้าพี่หมดรักน้องไปแล้วจริงๆ พี่จะทวินหาน้องทำไมกัน น้องอยากจะหนี ไปให้ไกลที่สุด แต่น้องกลับคิดถึง น้องคิดถึงพี่เหลือเกินพี่ลักษณวงศ์
พระโอรสลักษณวงศ์พระเจ้าค่ะ แขกที่พระโอรสตรัสถึงเดินทางมาถึงแล้วพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ ให้เข้ามาสิ
เข้ามาได้
พระโอรสจ๋าพระโอรส
จุน
พระโอรสจ๋า
โอ้โหจุนเกือบล้มเลยอย่างเนี้ย
นี่ใครกันเพคะ นี่ใครกันเพคะเจ้าพี่ หมื่นวชิรา ทำไมปล่อยให้เข้ามาง่ายๆแบบนี้ล่ะแต่งกายก็ไม่เรียบร้อย ขนอะไรมาเยอะแยะก็ไม่รู้
น้องยี่ซุน นี่น่ะเพื่อนสนิทพี่เองเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆ
เจ้าพี่เป็นถึงพระโอรส แต่มีสหายคนสนิท เป็นชาวบ้านเหรอเพคะ แน่ใจนะเพคะ ว่า ไม่ได้หวังมาหลอกอะไรอ่ะ
อุ๊ย เรื่องหลอกอ่ะไม่มีทางเลยเพคะ พระโอรสอ่ะทรงรู้จักพวกเราดีเพคะ เนี่ยหม่อมฉันก็เอาของคาวหวานที่พระโอรสชอบตอนเด็กๆติดไม้ติดมือมาเต็มเลยเพคะ
โอ้โห ขอบใจนะจ๊ะแม่ลำเจียก
นี่เพคะ
น่ากินมากเลย
จึ้ง
นี่จ้ะ
พี่ซุน
พระโอรส
เสวยด้วยกันไหมพระเจ้าค่ะพระธิดา
ไม่
นี่เอาไม่กินเหรอ
น้องว่า น้องขอตัวไปนอนตำหนักตัวเองดีกว่าเพคะวันนี้
อร่อยจะตาย น่าเสียดาย
กินกินจุนกินกินกิน
เอากินเลย
ท่านหมื่นกินด้วยกันสิเอาเร็วเร็วมือมา
เอาอีกเอาอีก นี่เอาอีก
น่ารังเกียจ น่ารังเกียจที่สุดเลย
นี่มันทำตัวกลางขนาดนั้นใช่เหรอเพคะพระธิดา
ก็ใช่นะสิ เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาแท้ๆกล้ามานั่งเสมอเรา นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นพระสหายของเจ้าพี่เราสั่งเฆี่ยนไปนานแล้ว
แต่จริงๆแล้วตอนที่พระธิดาทรงตกหลุมรักพระโอรสลักษณวงศ์ก็ตอนที่พระโอรส เป็นชาวบ้านธรรมดาไม่ใช่หรือเพคะ
มันเหมือนกันที่ไหนเล่า เจ้าพี่ลักษณวงศ์อะ เราดูราศีก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไป นี่คุณท้าวมาลีช่วยไปสอดแนมให้เราหน่อยสิ
หม่อมฉันเหรอเพคะ
ใช่เราอยากรู้ว่าเขาคุยอะไรกัน แต่ว่าเรารังเกียจไม่อยากอยู่ร่วมกับคนพวกนั้น
เพคะ
เจ้านกกระดาษ ฝากนำสารนี้ไปให้เมืองมยุราที พี่ม้ากันตทัศน์ ออกมาคุยกับเราหน่อย
ว่าไงจ้าน้องลักษณะวงศ์มีอะไรให้พี่หมาช่วยเหรอ
เรารู้ว่าพี่ม้ารู้ เรารู้ว่าพี่ม้าเห็น แต่เราพยายามหยุดคิด มันก็หยุดคิดไม่ได้นะพี่ม้า เราก็สงสัยนะ ว่าพราหมณ์เกสร ใช่น้องทิพย์เกสรจริงๆหรือเปล่า
จากที่พี่ม้าแอบสังเกตนะพี่ม้าบอกตรงๆถึงจะเหมือนยังไงแต่ก็ไม่ใช่พี่ม้าจมูกดีมากเลยนะกลิ่นยังไงก็ไม่ใช่อีกอย่างน้ำทิพย์เกสรไม่ได้มีเวทมนต์แปลงกายที่จะทำได้ถึงขนาดนี้ด้วย
พี่ม้าว่า มันจะบังเอิญได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าคิดในแง่ดีสวรรค์อาจจะส่งตัวแทนน้ำทิพย์เกสรลงมาเพื่อบรรเทาไม่ให้น้องลักษณะวงศ์ตามใจจากการคิดถึงน้องทิพย์เกสรไปมากกว่านี้ก็ได้นะจ๊ะ
ก็จริงอย่างที่พี่ม้าว่านั่นแหละ <sighs> ช่วยเราจริงๆช่วยเรามากจริงๆ
คุยอะไรกันวะ ได้ยินไม่ถนัดเลย
พราหมณ์ช่วยบรรเทา
เฮ้ย คุณท้าวกระดังงามาได้ไงเนี่ย
เบา
ตกใจหมด
ก็ตามหลังท่านมาติดๆเนี่ยแหละ เบาๆสิเดี๋ยวข้างในได้ยินฟังเสียงก็ไม่ได้ยินแล้ว
อ้าว หายเงียบไปแล้วอะ นี่ ว่าแต่ว่าคุณท้าวอะ ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันไม่ได้อยากยุ่งเลย พระมเหสีสิใช้มา
ฉันก็เหมือนกันพระธิดาใช้มา
ฟัง
ทำอะไรกันป้า
เฮ้ย นี่ ทำไมเองมาอยู่ตรงนี้ แล้วพระโอรสคุยกับใคร
ไม่บอก ความลับ ถอยไปถอยไปถอยไปเดี๋ยวก็ฟ้องเลยนี่
เฮ้ย อีนี่
นี่รัศมีไหนบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไง ทำไมเรียกแล้วไม่ยอมออกมาล่ะ ปล่อยให้เราอยู่ท่ามกลางยักษ์อยู่คนเดียว ถ้าผู้นั้นไม่คิดว่าเราเป็นแขกคงจับเรากินไปตั้งแต่วันแรกแล้ว รัศมี รัศมี จะเล่นบทเงียบใช่ไหม ได้
บังสายหนู พนิดา
กว่าจะออกมาได้ ทีหลังต้องเรียกด้วยวิธีนี้ใช่ไหมถึงจะออกมา
ไม่เพคะพอแล้วเพคะ เรียกเบาๆก็ออกมาแล้วเพคะคราวหลังอ่ะ
แล้วเป็นอะไรทำไมก่อนหน้านี้ไม่ยอมออกมา ทำไมไม่ยอมออกมาช่วยกันฆ่ายักษ์พวกนี้ล่ะ เฮ้ยหรือว่าเจ้าหักหลังเรา
โอ๊ยพนิดาใครจะกล้าล่ะเพคะ ใครๆก็รู้ว่าอยากที่เมืองมยุราเนี่ยมีพละกำลังและแข็งแกร่งที่สุด หากรัศมีออกมาแล้วพวกมันจับได้คราวนี้ได้ตายจริงๆแน่
เฮ้ย แล้วสรุปเจ้าทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ถ้าที่นี่ ทำไม่ได้เลยไหมคะ รัศมีกลัว ว่าจะถูกคันศรถูกธนู จึงมาปักอก แค่คิดถึงเนี่ยก็เดี๋ยวจะหลังว่าแล้วไหมคะ พระธิดาไหมคะ ถ้ายังไงรัศมีฝากพระธิดาช่วยแก้แค้นแทนเลยไหมคะไปเลยแล้วก็ไป
อ้าวรัศมีแล้วสิ รัศมี เฮ้ย น้อย รัศมี นั่นก็อยู่อุดอู้ในนี้คนเดียวไปเลยก็แล้วกัน จะว่าไป ที่นี่ก็สงบดีเหมือนกันแฮะ รู้สึกสบายใจแปลกๆ โอ๊ย สงสัยจะเพี้ยนหนักแล้วเรา นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย
ใครไวกว่านั้นก็ได้ แค่นี้เจ้าก็แพ้เราแล้ว
นี่เอามานี่เลยนะ ก็เจ้าเล่นทีเผลออ่ะก็เจ้าขี้โกงอ่ะ
เฮ้ย ผงเผลออะไรกัน สารนี้ส่งมาที่เมืองเราเราก็ต้องเป็นคนรับไว้สิ เจ้าเป็นแค่แขกที่มาตีเนียนรับแทนอีก
แล้วใครส่งมา เราขอดูบ้างได้ไหม แล้วทำไมนกถึงกลายเป็นกระดาษได้อะ
ลักษณวงศ์
ฮะ เสด็จพี่ลักษณวงศ์ส่งมาเองเหรอ ไหนเราขออ่านด้วยคนสิ เฮ้ย เสด็จพี่ลักษณวงศ์ตรัสว่าจะมารับเรา จริงปะเนี่ย ทรงจะมารับเราเองเลยเหรอ นี่เจ้ารู้ไหมเราไม่ได้เจอเสด็จพี่ลักษณวงศ์มานานแค่ไหนแล้ววะเราดีใจอ่ะดีใจที่สุดเลย ดีใจดีใจอ่ะดีใจที่สุดเลย
<coughs>
โอ๊ย ขอโทษ เราลืมตัว เราไม่ได้อยากกอดเจ้าเลยนะ เราลืมตัวเข้าใจไหมว่าเราลืมตัว
รู้แล้วนะ ย้ำอะไรนักหนาเรา
ดีใจอ่ะ
ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ก็เสด็จพี่ลักษณวงศ์เป็นต้นแบบของเราเลยนะ ทรงต่อสู้เก่งทรงฉลาดหลักแหลม ทรงพระสิริโฉม สมบูรณ์ที่สุดเลย
หน้าหมั่นไส้ แต่ก็ดี มาก็ดีเรารอมานานแล้ว
รออะไร
ก็รอสู้กับไอ้ลักษณวงศ์ไง ทวงคืนศักดิ์ศรีให้กับเสด็จพ่อ
ฮะเจ้าว่าอะไรนะ
เจ้าอะอยู่เงียบๆแล้วก็รอดูไปเถอะ เพราะถ้าไอ้ลักษณวงศ์มันแพ้เรา เราจะไม่ส่งตัวน้องสาวมันคืนแน่ บอกให้รู้ไว้ซะ จะได้ไม่ต้องดีใจเก้อ ยายแก้มป่อง
น้อยไอ้เขียวเขียวอวดดียังไงเสด็จพี่ลักษณวงศ์ก็ไม่มีทางแพ้เจ้าหรอกคอยดูสิเฮ้ย คิ้วเขียว
พระโอรสกับพวกนางกำนันไปคะ
พวกนางทำไม
พระโอรสส่งเรียกพบดูลับลับล่อล่อเขินไม่ไหวแล้วเพคะ
นำพวกนางไปเคี่ยนให้เป็นตัวอย่างจะได้ไม่มีใครมากล้ายุ่งกับเจ้าพี่ของเราอีก
ถ้าค้นตัวพราหมณ์เกสรแล้วพบว่าเป็นผู้หญิงก็เท่ากับว่า
เอาเลยค้นตัวเราเลย
ใช้เวลาไม่นาน
เราจะเรียกพราหมณ์เกสรลักษณวงศ์แล้วก็ยี่สุนมาคุยกันให้รู้เรื่อง
เดี๋ยวก่อนเพคะ
เรื่องใหญ่แน่
คนนั่นน่ะคือศัตรูยังไงก็รักกันไม่ได้หรอกพวกมันเคยพยายามฆ่าพระมเหสีอัปสรเสด็จแม่ของพระธิดา
พ่อพามพ่อพามจ๋าตื่นหรือยังเช้าแล้วนะ
พระราชนวงศ์ ดันด้นตามหา ความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทัน เขาไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขี